มื้อเย็นฮ่องกงวันที่สี่นะคะ ต่อแถวกินกันเลยทีเดียวนะคะ ต่างชาติซะเยอะนะคะ ที่อยู่ในแถวนะคะ กลับไปเปลี่ยนเสื้อที่ที่พักนะคะ อากาศร้อนนะคะ จานแรกนะคะ เป็นหอยทอดนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะมีจานใหญ่กว่านี้ แล้วก็หอยเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นจานเล็กนะคะ แล้วก็ใครมาร้านนี้นะคะ อยากกินอะไรสั่งทีเดียวไปเลยนะคะ อันนี้สั่งไปสองเมนูก่อนนะคะ ปรากฏว่าข้าวอบหม้อดินรออบพักใหญ่ๆเลยนะคะ กว่าจะมาก็กินหอยทอดหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวอบหม้อดินก็มาเป็นซี่โครงหมูนะคะ จริงๆคนละชามจะกำลังดีนะคะ ก็ไม่ได้สั่งเพิ่มนะคะ กลัวจะรอนานนะคะ แล้วลูกค้าก็เยอะมากนะคะ เกรงใจทางร้านนะคะ มาแบบร้อนๆอบใหม่ๆนะคะ เขาจะมีซีอิ๊วให้ราดคลุกกินกับข้าวด้วยนะคะ คนรอเยอะมากจริงๆค่ะ ร้านนี้ คนดังๆมากินเยอะมาก นี่คือราคาอาหารมื้อนี้นะคะ